ใครพาซ้อมกลุ่มนี้
เป็ดตัวเดียวครับ
ผมหาซ้อมเอง โอ้
โอ้จะไหวแล้วเนี่ย
โอ้จริงเปล่าครับ
ใช่เหรอ
จะไหวไหมเนี่ย
ไม่ใช่สามคนเหรอ
และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ
ไอ้เยี่ยมอ
โอ้ยดูไอ้บอสดิ ดูไอ้บอสดิมันเด้อโอ้
เอ้ย สวัสดีด้วยนะครับ พวกเรา R.V. Marching Band นะ ตอนนี้เป็นวันที่เรามาซ้อมเดินกันนะครับ ซ้อมเดิน Marching นะ ก็ฝึกระเบียบวินัยและความอดทนนะครับ ทำไงก็ได้ให้เดินตัวนิ่งๆอ่ะ ก็จะมีเด็กตัวเล็กๆผสมกับเด็กโตนะครับ วงเรา ตอนนี้เราซ้อมมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะ เวลาตอนนี้ประมาณหกโมง วงเราไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเดินนะครับ อันนี้ยังให้เดินตัวเปล่าอยู่ ก็เด็กๆก็เริ่มเมื่อยแล้วนะครับ เดินมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย เอาเดินตัวนิ่งๆหน่อย ใกล้ได้พักละ มีท่านผู้ชมบางท่านมาคอมเมนต์นะว่า เครื่องตกนะครับ เราก็กำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องเอามาปรับปรุง ก็ขอบคุณทุกความเห็นด้วย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่บอกว่าเครื่องตก ผมก็จะเอามาปรับปรุงกับเด็ก อันนี้เรายังเดินตัวเปล่าอยู่นะ ยังไม่มีเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะถือเครื่องด้วย ก็จะหนักขึ้น แถวหน้าก็จะเป็นทำเป็ดนะ นะครับ ทีมงานทำเป็ดจะอยู่แถวหน้า วงเรากำลังแก้เรื่องเครื่องตกอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วกัน ที่คอมเมนต์มาว่าเครื่องตก บกพร่องตรงไหนบอกผมเลยนะ ผมจะได้มาแก้นะครับ ไม่มีโกรธนะครับ เราจะได้มาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ตอนนี้เราก็ฝึกฝึกความเข้มแข็งให้เด็กไปด้วยในตัวนะ เด็กตัวเล็กๆ เขายืนนิ่งได้ก็ถือว่าโอเคอะนะครับ เด็กป สี่ ป ห้ายืนนิ่งได้ก็โอเคแล้ว เดินตัวนิ่งอย่างนี้มันก็ต้องฝึก ฝึกความเข้มแข็งนะ ฝึกความอดทน แล้วก็ค่อยๆปรับกันไปนะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยานะครับ ผมก็ครูกายนะ อยู่กับมาสเตอร์ป๊อปสองคนนะครับ เราก็เดินมาพักใหญ่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายการเดินไปเรื่อยๆนะ เด็กใหม่เยอะ เด็กเก่าๆก็ออกไปหมดแล้ว ที่เขาเป็นเขาก็ออกไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติ ผมก็พยายามไม่ให้การ์ดเขาตกนะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ถือเครื่องนะครับ ถ้าเดินตัวเปล่าแล้วการ์ดตกนี่ถือเครื่องไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะตกไหม ถ้าเขาเดินดีผมก็จะปล่อยไปกินข้าวแล้วล่ะ แต่ว่ามีบางคนยังตัวสั่นอยู่ เขายังตัวสั่นเขายังบังคับตัวให้นิ่งไม่ได้นะ ก็วงโยเราเป็นส่วนรวมนะครับ คนหนึ่งนิ่งไม่ได้ก็ไม่ต้องพักทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นส่วนรวมนะ เราอยู่กันเป็นหมู่มาก คนหมู่มากนะครับ บางคนยังเดินตัวนิ่งไม่ได้ ก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะนิ่งได้ ตอนนี้ก็เดินมาพักใหญ่แล้ว ตัวนิ่งๆหน่อยตัวนิ่งๆ ก็ตอนนี้ก็ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะ แบน เท้า อ้าวรีแลก หิวข้าวยัง
หิวแล้วครับ
ตั้งแถวสองแถวเร็ว อ้าวช้าช้าช้า พี่ต้นเป็นศิษย์เก่ารุ่งอรุณนะครับ
ไม่ร้อนไม่ใช่พ่อ
รุ่นครูแป๋วนะ
เว้นเว้นนะนานมากนะ
นานมากครับรุ่นเดียวกับผมนี่แหละแต่ว่าผมเป็นรุ่นน้องพี่ต้นนะอ้าวตั้งแถวโลกเดี๋ยวได้ไปกินข้าวแล้ว เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อย
แต่มันเป็นการซ้อมนะ การซ้อมเหนื่อยก็ต้องทนเนาะ กินไหมข้าว
กินค่ะ
อ้าวเราไปกินข้าวนะเชิญ
ขอบคุณครับมาสเตอร์
เดินทีละแถวลูกไป เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อย เมื่อย เมื่อย
กินเยอะๆนะจะได้มีแรงเดินตอนคืนอีกนาน
ชั่วโมงเดียว
สี่ทุ่ม
โอ้
ตอนนี้ผมก็ห้ามเด็กไม่ให้เตะบอลนะแต่ว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเนมเตะบอลตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
อันนั้นอันนั้นเสียงใคร
แน่นอน
บอยเอิร์ธเตะเด้อ
เมื่อคืนนะครับได้ยินเสียงเนมเตะบอลนะ จริงผมห้าม
ผมวิ่งไล่จับกัน หูฝาดแน่นอนเลยนะคนนี้หูฝาดละมั้งฝาดแล้วเนี่ย ฝาดละมั้ง มีบอลตกลงมาผมก็เลยวิ่งเก็บกันแต่ว่าเท้าไปโดนบอลแล้วมันดังตุ้มเฉยๆไปเลย
ไงคำพี เหนื่อยไหม กินเยอะๆนะข้าวเหลือเหลืออีกสองชั่วโมง เดินเดินอีกสองชั่วโมง
มันนานตาย ถ้างั้นก็หลับเป็นตาย
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าซ้อมเหรอ เอาเว้น
ครับ
เดินอีกสองชั่วโมงนะโอ๊ค
ครับครับ ถ้าอีกสอง
ไม่ไม่ถ้าเดินดีปุ๊บ ห้ารอบเลิกเลย
โอ้ยมันแน่หรือมันไม่ไม่มี พ่อแม่หวังลูกมาเจ้าผู้ครองหวังเจ้าสร้างชื่อชาติหวังกำลังฝีมือเราคือรุ่งอรุณ Marching Band เชิญทานข้าว
อันนี้มาก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับบางคนมันไม่ออกกำลังกายมันไลฟ์สดอย่างเดียวนะที่บ้านอ่ะ มันจะได้ลดน้ำหนักบ้างมาเดินอ่ะขามันจะได้แบบ
แล้วเราจอพุงผู้ชายว่าตัวใหญ่
แต่แต่อย่างว่าแหละขามันขาหมูมันยกไม่ค่อยไหวนะ
สำลักเลยเห็น มาเซอร์ ขาหมู มันไม่อิ่มเลย
เหนื่อยไหมเนี่ยวันนี้นะ
เหนื่อยมาก
ไม่เห็นเหนื่อยเดินครึ่งชั่วโมงอยู่เลย
โอ้ย
เกินแล้วมั้ง
เดินตั้งแต่บ่ายจากสี่โมง
ฮะ เดินตั้งแต่กี่โมง
สี่โมง
ตอนนี้หนึ่งตอนนี้
ทำไมคิมต้องเหลือกตาด้วยวะ
เลิกตอน สี่โมง
เดี๋ยวเราเดินต่ออีกสักสองชั่วโมงนะ
แม่มารับสองทุ่มด่วนด้วยเดิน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 แม่สองทุ่มนะ
ให้ให้แม่รอถึงสามทุ่มค่อยกลับ
เอาไม่เอา
กินเยอะๆนะเดินอีกนานกินเยอะๆตอนนี้ก็เป็นภาคกลางคืนนะครับหลังจากที่พักผ่อนมาแล้ว ก็มาซ้อมตัวนิ่งอยู่ให้เก็บพุงด้วยคนอ้วนๆให้อ้วนหันมาอย่างเร็ว อ้วนเก็บพุงด้วยนะ เออเก็บพุงด้วย
เชิดไปคางขึ้น
เชิดปลายคางนิดนึงเชิดเหนียงขึ้น เก็บพุงไว้ห่วงยางไม่ต้องเอามานะห่วงยางรอบตัวเก็บไว้ก่อน
Forward march อ่ะ relax
ตอนนี้ก็กำลังซ้อมคำสั่งใหม่อยู่นะครับเปลี่ยนจากเซตเป็น set up นะเอาลองดูนะ set up เออ set up แบบนี้นะ set up จังหวะที่สามค่อยเอาขึ้น set up เอาลง set up ต่อไป set up ให้ใช้แบบนี้นะครับทุกครั้งนะไม่เซตจังหวะเดียวแล้วนะ เพราะว่าเซตจังจังหวะเดียวแล้วมันเอาขึ้นไม่พร้อมกัน นะ อ่า relax ตอนนี้ก็ผมให้เด็กแยกกันซ้อมนะครับ แต่ละแถวแยกกันแล้วก็ แล้วก็ค่อยมาสอบทีละแถวนะก็ให้เขาฝึกความเป็นผู้นำด้วยแหละแต่ละแถวนี่เขามีตัวหลัก ตัวหลักของแต่ละแถวอะให้เขาพาน้องซ้อมไปดูทีละแถวนะแถวนี้ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าลองสิเดี๋ยวให้เขาฝึกเองนะเราไม่เราแค่มาถ่ายเฉยๆนะครับ
Set up
อันนี้เป็นทีมงานแซกนะครับ section พี่เจมส์นะ พี่เจมส์กำลังพาซ้อมอยู่นะ ดูกันว่าเขาจะเดิน พร้อมเพรียงกันไหม อ้าว ภูมิเบรกแตกเหรอภูมิให้มาช่วยเขามามาพาเขาเสียได้เลยเออเอาเอาใหม่เอาใหม่
แม่เปยยัง
เฮ้ย
โอ้โห เกิน ไอ้แม่งตีเร็วจัง
กี่โมอ่ะ เพิ่งจะเดินรอบแรกอยู่เลย เอาพร้อมพร้อมก็มาสอบ
ยังยังเสื้ออีกรอบอีกรอบ
ฮะ
แล้วก็เซฟ
ใหญ่อย่าเพิ่ง
เฮ้ยถ้าสอบไม่ผ่านปุ๊บ หลายรอบนะซ้อมนี่เปิดไปเท้ากันหรือเปล่า
เปิดครับเปิดครับมาเซอร์ไม่เห็นนะมาเซอร์ไม่เห็นผมเปิด
เปิดครับ
เปิดไปเท้าด้วยนะ
เปิดครับเปิดครับ
แน่นอนมั่นใจแล้วค่อยมาสอบ
มั่นใจครับ
มั่นใจยังมั่นใจแล้วมา
เอาละ มา อีกครั้งหนึ่ง
เราจะตามไปดูกลุ่มนี้สิกลุ่ม percussion นะครับกลุ่มนี้นะ
กลุ่มนี้มันโหด
อันนี้เอายังนี่สอบเลยใช่ไหม
ยัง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 ให้มาเซอร์ดู
เออฮะอ่ะอ่ะอ่ะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหกและหยุด
ไงต่อ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
จบละอันนี้สอบเหรอ
ครับ สอบครับ
ยังอย่ามั่วอย่ามั่ว
มั่วอะไร
ไปไปไม่ได้บอกว่าสอบนี่
อ่ะอันนี้สอบนะรอบนี้สอบ
ยังเองเดี๋ยวไม่พร้อมกันเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาเรื่องอีกแล้ว
โอ้มันเซอร์
แกไม่เปิดปลายเท้าด้วยอ่ะ
ใครไปเปิด
เนี่ย
หมดนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเปิดแล้ว เปิดแล้ว
กันใจ
ดูกลุ่มนี้กันนะครับ
Set up Set up ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยช้าตลอดอ่ะโชว์
ไม่ได้ให้ผมทำยังไง
หน้าต้องโดนนะนี่
มันต้องผมยิงต่อ มันเป็นหัวหน้าแล้วอย่างนี้ผมนอนเล่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โชว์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 
ลุกลุกลุก
น้องไม่เห็นน้องไม่เห็น
ต้องสู้ดิหัวหน้าต้องสู้ดิเออ
สู้จะตายแล้วเนี่ยสู้จะจะตายแล้ว
จะไปไหนนี่
กลับบ้านเนี่ยมันสามทุ่มแล้ว สวัสดีค่ะ
ก็สามทุ่มแล้วก็ต้องเลิกกันเอ้า
ทีละกลับดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีละกลับเนี่ยก้มเกือบถึงดินนะแก อันนี้คนที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ผมก็จะให้กลับเพราะว่าเราไม่มีครูผู้หญิงนอนเฝ้า ให้น้องกลับมาตอนเช้านะอันนี้เป็นทีมงาน percussion นะ
อันนี้คือ part ของลูกน้องของผมนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเขาทีมก๊อต
ทีมถ้าถ้าไม่ผ่านนี่ต่อหลังสุดเลยนะ
ไม่ได้มาเซอร์
ไม่ได้อะไร ตามคิว
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ดและสิบสองและสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหก
ให้ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
กลับไปอีกรอบหนึ่งสิ แกล้งมัน
แกล้งมันครับแกล้งมันเมื่อกี้ฟุกนะครับเมื่อกี้ฟุก
กีฟุกนะครับเอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับนะ พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ผมผม อ่ะไป
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบและสิบเอ็ด และสิบสามและสิบสี่และสิบห้าและสิบหกและหยุด
ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ
อ่าโอเคพัก เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะคลาริเนตของโชกุนนี่น่าจะที่หลังสุดนะครับ เด็กๆจะน่าเป็นห่วงสุดนะ
โค
คิม
ฮัท
พี่โชกุนเหนื่อยเลยล่ะ เอาตั้งใจไป อะไรนะ
สอบ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วสวยคอนเสิร์ตต้องทำได้
ใครสวย
หนูสวยมาก
สวยแทบจะอยากถีบ
ขนาดป่วยมันยังเอาผมมาด้วยเลย
อ่าตรงนี้เลยมากลุ่มนี้กลุ่มทำโบนนะครับ
กลุ่มคนสวย
พวกชอบชักนะทำโบนคือเครื่องที่ชักนะชอบชักพวกกลุ่มพวกนี้พวกนี้ชอบชัก
เร็วสุดอันนี้เร็วสุด
คิมแน่เลยคิมชักเร็วสุด
ฟาดเลย
ไอ้คิมชักเร็วสุด
ไม่เร็ว และสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและหยุด
กลับไปใหม่อีกรอบ
ห้าและหกและเจ็ดและแปดและหยุด
อ้าวไปพัก เดี๋ยวเราไปดูทีละกลุ่มไปเรื่อยๆนะ พร้อมยัง
ยังครับ
เดินให้พร้อมเดินเดิน เดินให้พร้อมกันก่อนนะแล้วค่อยมานะ
ครับ
อันนี้เป็นกลุ่มพวกเบสนะครับใครพาซ้อมกลุ่มนี้
ครับ
ผมหาซ้อมโอ้
โอ้จะไหวแล้วเนี่ย
เปล่าครับใช่เหรอ
จะไหวไหมเนี่ย
Set up forward มัด หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งหนึ่งหนึ่งและสองและสามและ ไอ้เยี่ยมมอส ดิ มอสดิเตอร์
ไอ้ไอ้มอสเป็นคนเคาะเองเดินผิดเหรอ เอาอีกรอบนึงนะ ผิดครั้งนี้ก็ ต่อ
จะแถว
เลย
นิ่ง
อะไรของแกไอ้มอส
มึนมึน หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหยุดหยุดหยุด ไอ้เอ๋ ครบเลย เอาก็ครบแล้ววันเดอร์ไอ้ควาย
ไม่รู้เว้ยไปซ้อมมาใหม่
ทำไมคนเคาะเป็นตลอด
ไปซ้อมมาใหม่
โอ้โหโหดเกินโม้อะโม้อะโม้ ไอ้เหี้ยตีเร็วธรรมดา
กี่โมงอ่ะ มากลุ่มโชกุนเร็วมันจะดึกแล้วเดี๋ยวดูก่อนกี่โมงแล้ว
โอ้ยมันเซอร์มันสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วเด็กต้องนอนอย่างต่ำสองทุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้นะ หุย โชกุนเทรนน้องมาดียัง
เยี่ยม
อ่ะเย็นดี
เซอร์สินบนสินบน
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม ของโชกุนนะ
ให้ตังค่าขนม
ไม่น่ารอดนะกลุ่มนี้
ตังค่าขนม
ก็เอาสั่งให้ค่า เค เอฟ ซี มาแล้วนะห้าร้อย ไม่ใช่พูดเล่นห้าพันพอให้ห้าพันอ่ะ
ของวงพันหนึ่งของมาเซอร์สี่พัน
ใช่ อ่ามาทีมแซกก่อนทีมแซกนะครับ กลุ่มพี่เจมส์นะกลุ่มนี้ อ้าวพักได้
ขอบคุณครับ
อ่ารวมเลยรวมเลยให้พี่โชว์เป็นดรัมเมเยอร์ให้ดรัมเมเยอร์จำเป็นนะ
นิ่ง จัดแถว Set up
ไม่เอาเอาไหม
Go and hut Set up Set up Go and hut Set up Forward March
อันนี้ดรัมเมเยอร์จำเป็นนะครับ ยืนเฉยๆยืนเดินให้มัน smart อะ นี่นะดรัมเมเยอร์จำเป็นนะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้
ดรัมเมเยอร์จริงมาละ
อันนี้ก็ให้พี่โชว์เป็นดรัมเมเยอร์ก่อนนะพรุ่งนี้ดรัมเมเยอร์น้องปายจะมานะ
ใครไม่เคยน้องปายเดี๋ยว insert ให้
เพราะอะไรถึงจำเป็น
ไม่มีคนเป็น
แมน เฮา นั่งลงครับ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคตอนนี้เราก็เลิกซ้อมแล้วนะครับก็เราจะปล่อยพักผ่อนนะนะครับเราวันนี้เราเหนื่อยมาละอ้าว บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
That's good.